มาต่อที่อันต่อไปครับเป็นภารกิจที่ยากที่สุดในเกม Vice City เลยก็ว่าได้นะครับ สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาปลดล็อก Achievement ทั้งหมดในเกม จี ที เอ ภาค Vice City นะครับแล้วก็เป็นเวอร์ชั่นใหม่ด้วยนะครับ The Trilogy นะครับแล้วก็มี Achievement ใหม่เพิ่มเข้ามาเพียบเลยนะครับในคลิปนี้เดี๋ยวจะมาสอนทุก Achievement ให้ผ่านเกม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะส่วนคนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้ช่อง JOETHz ด้วยแล้วกันนะครับถ้าไงเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับมาเริ่มกันที่อันแรกนะครับก็คือ Achievement ใหม่ล่าสุดนะครับแค่ฟังวิทยุทั้งหมดในตัวเกมอย่างน้อยคลื่นละหนึ่งเพลงหรือว่าคลื่นละหนึ่งครั้งนั่นเองนะเราก็จะได้ Achievement ของตะลุงฮิปฮอปส่วนอันต่อไปครับแค่เราเป็นตำรวจนะครับแล้วก็จับโจรให้ได้สิบสองเลเวลหมายถึงทำให้ได้เลเวลสิบสองนะครับเราก็จะได้ Achievement หมวกตำรวจตัวนี้มาเลยนะครับมาต่อกันที่อันต่อไปครับก็จะเป็นอันใหม่ล่าสุดนะครับจะเป็นรูปกอล์ฟเท่ๆเลยนะครับสำหรับ Achievement ตัวนี้นะครับแค่ผ่านภารกิจ โฟร์ Iron นะครับตัวนี้ก็คือไปจัดการคนรวยนะหรือว่าเจ้าของที่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับมันก็จะใส่เสื้อสีชมพูนะครับแล้วก็มาตีกอล์ฟนะแล้วเราก็ไปเก็บมันแต่ว่ามีข้อแม้ด้วยนะครับเราต้องเก็บไอ้หมอนี่ด้วยไม้กอล์ฟมันเองนะครับเราถึงจะได้ตัวนี้มาเนาะแสดงว่าถ้าเราเอารถกอล์ฟหรือว่าอันอื่นนะครับไปจัดการไอ้หมอนี่นะครับก็จะไม่ได้ achievement นี้มานั่นเองนะครับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำทุกคนนะครับจะได้ไม่ต้องเล่นหลายรอบนั่นเองนะเพื่อที่จะได้ achievement มาครบทุกอันนั่นเองนะครับมาต่อกันที่อันต่อไปครับเป็นรูปสปอตไลท์เท่ๆเลยนะครับก็คือ G Spotlight นั่นเองนะครับสำหรับภารกิจนี้นะครับง่ายมากๆนะครับแต่ก็ยากนิดนึงนะก็คือเราจะต้องบุกทะลวงไปที่ดาดฟ้านั่นเองนะครับแต่ว่าในภารกิจนะเราจะขับรถเท่ๆเข้าไปเลยนะครับแต่ว่ามีเงื่อนไขก็คือห้ามตกจากที่สูงนั่นเองนะครับก็คือถ้าสมมติว่าเราขับไปถึงดาดฟ้าแล้วนะครับห้ามตกลงมาเด็ดขาดนะก็คือต้องทำภารกิจให้ผ่านแค่นั้นเลยนะครับอ่ะอันต่อไปครับเป็นรูปจักรยานนะครับตอนแรกตื่นเต้นนะครับว่าภาคนี้จะมีจักรยานเพิ่มเข้ามาแต่ว่าไม่ใช่นะครับเป็นภารกิจที่ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าให้เรายกล้อเป็นเด็กแว้นสามสิบวินั่นเองนะครับอุ้ยถือว่ายากเหมือนกันนะครับสามสิบวิเลยนะเราอาจจะต้องหาถนนที่มันตรงๆหน่อยนะครับอาจจะไปหาที่สนามบินหรือว่าชายหาดก็ได้นะครับแค่ขับรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าขับอะไรก็ได้นะครับเขาบอกว่ารถยนต์ก็สามารถทำได้นะครับถ้าคุณยกล้อมันได้นะครับแม้มีวงเล็บกวนๆด้วยนะครับจังหวะนี้ส่วนอันต่อไปครับก็เป็นคนขับแท็กซี่นะครับก็คือไปรับส่งผู้โดยสารให้ครบยี่สิบห้าคนครับก็จะได้รูปแท็กซี่ตัวนี้มาเลยนะส่วนอันต่อไปครับก็คือเป็นนักดับเพลิงนั่นเองนะขึ้นรถดับเพลิงแล้วก็ไปทำภารกิจให้ครบสิบที่ขึ้นไปนะครับก็คือไปดับให้ครบสิบที่นะครับภารกิจนี้ก็จะผ่านเลยนะแล้วก็ได้ไอ้นี่มาด้วยนะครับนี่ทั้งดับเพลิงสวยๆนะส่วนอันต่อไปครับหลายคนน่าจะถนัดนะครับถ้าเล่นเซิร์ฟ roleplay นะครับก็คือเป็นพนักงานส่งพิซซ่าเองนะครับไปส่งสิบที่ก็จะได้ trophy สวยๆตัวนี้มาเลยนะครับนี่ผมเขียนผิดเป็นถาดนะไม่ใช่สิบถาดนะครับก็คือสิบที่นั่นเองนะครับเพราะว่าบางหลังอาจจะสั่งหลายถาดนั่นเองเนาะส่วนอันต่อไปครับก็คือ ทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้าแล้วก็ให้ค่าสินทรัพย์หรือว่าค่าความเสียหายให้ถึงหนึ่งล้านเหรียญนั่นเองนะครับก็คือถ้าสมมติว่าเราพังรถยนต์คันหนึ่งนะครับอาจจะเป็นสินทรัพย์ประมาณสักหมื่นสองหมื่นอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะบวกเพิ่มกันไปเรื่อยๆนะครับถ้าสมมติว่าทำลายสินทรัพย์ครบหนึ่งล้านเหรียญนะครับก็จะได้ไอ้รูปเงินตัวนี้มาเลยนะครับจะเป็นเงินแตกๆนะครับก็คือทำให้มันเสียหายนะครับส่วนอันต่อไปครับหลายคนน่าจะชอบนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแต่ว่าต้องหาตังค์เยอะมากๆเนาะก็คือซื้อบ้านให้ครบสิบแห่งขึ้นไปนะครับก็จะได้ achievement ตัวนี้มาเลยนะครับตอนแรกผมมองเป็นตู้ไปรษณีย์หน้าบ้านนะครับแต่ไม่ใช่นะเป็นรูปบ้านนั่นเองนะครับมาต่อกันที่ภารกิจต่อไปครับเป็นภารกิจใหม่ล่าสุดนะครับก็จะได้ achievement เอ็ม โฟร์ เท่ๆตัวนี้มาเลยนะครับก็คือมันจะมีหนึ่งภารกิจนะครับที่เราจะต้องไปจัดการเจ้าหัวโล้นคนนี้นะครับก็คือริคาโด ดิแอสนะครับเจ้าของบ้านคนรวยเศรษฐีคนนั้นนะครับแต่ว่ามีข้อแม้ด้วยนะครับก็คือเราต้องใช้ เอ็ม โฟร์ ในการจัดการตะลุงคนนี้นั่นเองนะครับถ้าเราใช้อันอื่นนะครับก็จะไม่ได้ achievement ตัวนี้มาด้วยนะครับมาต่อกันที่อันต่อไปครับอันนี้ง่ายมากๆนะครับแค่ติดสถานะหกดาวขึ้นไปนะครับไม่ใช่สิมันมีแค่หกดาวเนาะก็คือติดสถานะให้ถึงหกดาวนะครับก็จะได้ achievement สวยๆตัวนี้มาเลยนะครับอันต่อไปครับก็เป็นหมอนั่นเองครับก็ทำงานให้ครบให้ถึงเลเวลสิบสองครับก็จะได้ achievement รูปหมอมาเลยนะครับแหมผมจะไปเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีเยอะมากๆนะครับมาต่อกันที่อันต่อไปครับจะเป็นรูปเงินนั่นเองนะครับก็คือเราจะต้องติดสินบนตำรวจนั่นเองนะครับติดสินบนตำรวจก็จะเป็นคำศัพท์ในเกม จี ที เอ นั่นเองนะครับก็คือเราไปรับดาวนะครับและดาวมันก็จะลดลงนั่นเองเนาะนี่ไงก็ทำแค่ครั้งเดียวก็จะได้ achievement ตัวนี้มาเลยนะครับมาต่อกันที่อันต่อไปครับอันนี้หลายคนน่าจะเคยเล่นนะก็คือชนะการแข่ง อาร์ ซี นั่นเองนะครับก็คือเราขึ้นไปรถตู้เนาะแล้วก็บังคับรถ อาร์ ซี นะครับถ้าเราชนะในภารกิจเราก็จะได้ achievement รถ อาร์ ซี มาเลยนะครับมาต่อกันที่อันต่อไปครับอันนี้ก็ค่อนข้างยากนะครับก็อาจจะเล่นหลายรอบหน่อยนะครับก็คือเราต้องเล่นไอ้บอลยางนี่แหละนะครับก็คือเดาะมันนะครับให้ครบห้าครั้งห้ามตกนั่นเองนะครับเราก็จะได้ achievement เดาะบอลตัวนี้มานะครับไม่ใช่บอลยางบอลยางเออมาต่อกันที่อันต่อไปครับก็จะเป็นภารกิจลอบสังหารนั่นเองนะครับก็คือภารกิจที่เราจะต้องไปรับสายโทรศัพท์นะครับเล่นให้ครบห้าภารกิจเราก็จะได้ achievement รูปเป้าปืนตัวนี้มาเลยนะครับสำหรับอันต่อไปครับ achievement ตัวนี้นะครับก็คือเป็นรูปทีวีนะก็คือเราโด่งดังนะครับจนถึงได้ออกทีวีนั่นเองนะครับก็คือโด่งดังให้ตำรวจนั่นเองนะครับก็คือตำรวจจะรู้จักเราเนาะก็คือการป่วนเมืองไปเรื่อยนั่นเองนะครับถ้าเราจะทำภารกิจนี้นะครับแนะนำให้เล่นเกมผ่าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับเพราะว่าพวกค่าพวกเกราะอะไรต่างๆแล้วก็อาวุธของเรานะครับก็จะมีครบมันเองนะถ้าเราไปป่วนเมืองตอนที่ยังไม่มีอะไรนะครับไม่น่าจะรอดนั่นเองเนาะสำหรับ achievement นี้นะครับสำหรับภารกิจต่อไปครับเป็นภารกิจใหม่ล่าสุดนะครับก็คือขับรถคันนี้เลยนะครับมีชื่อด้วยนะแล้วก็ต้องขับให้ถึงความเร็วสูงสุดนั่นเองนะครับแต่เขามีวงเล็บด้วยนะครับบอกว่าไม่จำเป็นจะต้องขับบนถนนนั่นเองนะครับแสดงว่าเราอาจจะขับลอยฟ้าหรือว่าไปปล่อยมาจากด้านบนก็ได้นะครับแต่ว่าเราจะทำยังไงล่ะถ้าไม่ใช้สูตรนะครับจังหวะนี้สำหรับอันต่อไปครับก็คือ กระโดดในที่ที่ไม่ซ้ำกัน สามสิบหก ครั้งนั่นเองนะครับ แล้วก็หาแท่นกระโดดแบบนี้แหละนะครับ ให้ครบ สามสิบหก ที่เราก็จะได้ achievement ตัวนี้มาเลยนะครับ แสดงว่าไอ้กระโดดตัวนี้นะครับ มันมีมากกว่า สามสิบหก เลยก็ว่าได้นะครับ ในเกมเนาะ น่าจะมีทั่ว map แหละเนาะสำหรับภารกิจต่อไปครับ ก็จะเป็น achievement รูปเจ้าโรเซนเบิร์กนั่นเองนะครับสำหรับภารกิจนี้นะครับ ก็จะมีคนรวยอยู่คนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าเอเวอรี่นั่นเองนะครับ มันอยากจะซื้อโรงงานของคนขับรถบรรทุกนะครับ แต่ว่าเจ้าของมันไม่ขายให้นะครับ มันก็เลยอยากจะทำให้โรงงานนี้ป่วนนะครับ แล้วก็ปิดโรงงานไปแล้วมันก็จะไปกว้านซื้อนั่นเองนะครับ ก็คือเราจะต้องไปก่อจลาจลนะครับ แล้วก็แอบทำลายรถบรรทุกนั่นเองนะครับ คนงานมันก็จะได้ไม่มีงานนะแล้วมันก็จะลาออกแล้วบริษัทก็จะเจ๊ง และไอเอเวอรี่มันก็จะไปซื้อนั่นเองนะครับแหมคนรวยก็อย่างนี้แหละนะครับ ภารกิจต่อไปครับก็เป็นภารกิจรูปหน้าพันเอกคอเตสนั่นเองนะครับสำหรับภารกิจนี้นะครับหน้าตาลุงนี่คุ้นๆนะครับทำภารกิจของตาลุงคนนี้แหละนะครับก็คือปกป้องเรือของพันเอกแล้วก็พันเอกด้วยทุกวิถีทางนั่นเองนะครับอย่าให้พันเอกเดี้ยงนะภารกิจต่อไปครับอาจจะสลับกันนิดนึงนะครับก็คือเจ้าริคาโดดีอาร์ตตัวนี้นะครับมันยังไม่ตายเนาะสำหรับภารกิจนี้ครับก็คือต้องปกป้องเรือยอชต์ของเจ้าดีอาร์ตให้มันตายใจนั่นเองนะครับแล้วก็ขับเรือยอชต์ของตาลุงคนนี้ไปส่งกลับคืนที่คฤหาสน์นั่นเองนะครับแม้พอตายใจก็เก็บลุงเลยทีเดียวเชียวนะครับในภารกิจต่อไปอะไรประมาณนี้ครับส่วน achievement ต่อไปครับก็จะเป็นลุงหนวดนั่นเองนะครับโรบิด้าไอ้ตาลุงคนนี้ก็เห็นใน trailer เลยก็ว่าได้เนาะสำหรับภารกิจของลุงคนนี้นะครับก็คือไประเบิดโรงงานนั่นเองนะครับแหมมารับคำสั่งอย่างเดียวเลยนะครับทอมมี่เนี่ยมาต่อกันที่ achievement ต่อไปครับในเกม Vice City นะครับก็จะมีวงล็อกวงหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า Love First นั่นเองนะครับสำหรับวงล็อกวงนี้นะครับก็จะให้เราขับไปกลับไปส่งที่พักของพี่แกนั่นแหละนะครับนี่ก็คือไปส่งให้ปลอดภัยนะครับห้ามให้ทุกคนเดี้ยงอะไรประมาณนั้นนะครับสำหรับภารกิจนี้นะครับเราต้องไปเอารถฮาร์เลย์กลับคืนมาให้ลุงแกนั่นเองนะครับเราก็จะได้ achievement รูปลุงแกเลยทีเดียวเชียวครับมาต่อกันที่อันต่อไปครับก็คือการขโมยรถนั่นเองนะครับถ้วยรางวัลนี้มีชื่อว่า Grand Theft Auto เลยนะครับโคตรเท่นะครับสำหรับรูปสีเหลืองๆตรงนี้นะก็คือการขโมยรถนั่นเองนะครับก็คือขโมยให้ครบนะครับมันก็จะมีชื่อรถอยู่นะครับเราก็ไปหาชื่อรถมาให้ครบมันเองเนาะภารกิจนี้ง่ายๆนะครับสำหรับอันต่อไปครับก็จะเป็นรูปอีโต้นั่นเองนะครับสำหรับภารกิจนี้นะครับหรือว่าถ้วยรางวัลตัวนี้นะครับเราจำเป็นจะต้องรับคะแนนความชั่วของคนขายเนื้อนั่นเองนะครับมันก็จะเป็นชื่อนะแต่ว่าถ้าเราอยากจะปลดล็อกให้มันสำเร็จนะครับก็คือได้รับคะแนนความชั่ว หนึ่งหมื่น ขึ้นไปนั่นเองนะครับก็จะได้มีดบังตอตัวนี้มาเนาะตกลงอีโต้หรือบังตอครับเนี่ยแหมส่วนอันต่อไปครับก็จะเป็นทาโก้เละๆนั่นเองนะครับแต่ว่าอันนี้โหดมากๆนะครับโหดกว่าตัวนี้สิบเท่าร้อยเท่าเลยก็ว่าได้นะครับก็คือ ทำความชั่วให้ได้ยศเจ้าพ่อนี่นะครับก็คือได้คะแนนความชั่วหนึ่งล้านบวกบวกเลยทีเดียวเชียวนะครับถึงจะได้คาโก้ตัวนี้มานะครับระเบิดทั้งเมืองเลยหรือเปล่าครับเนี่ยก็คือตอนที่เราเล่นเกมอยู่นะครับก็จะสะสมไปเรื่อยๆเลยนะสำหรับถ้วยต่อไปครับก็จะเป็นถ้วยรางวัลของเจ้าซันนี่โฟเรลลี่นั่นเองนะครับนี่สำหรับภารกิจนี้ครับง่ายๆครับก็คือเก็บไอ้ตาลุงเสื้อชมพูคนนี้แหละนะครับไม่ตรงปกนะครับเนี่ยดูดิเสื้อน้ำเงินเฉยเลยนะครับในเกมเนาะ <laughs> มาต่อที่อันต่อไปครับเป็นภารกิจที่ยากที่สุดในเกม Vice City เลยก็ว่าได้นะครับก็คือการขับเครื่องบินบังคับ อาร์ ซี ตัวนี้นั่นเองนะครับเพื่อที่จะเอาไประเบิดตึกกันเองนะครับแต่ว่าถ้าเราอยากจะปลดล็อกถ้วยรางวัลตัวนี้นะครับเราต้องเก็บช่างก่อสร้างให้หมดตึกด้วยแล้วก็มีวงเล็บด้วยนะครับต้องเอาใบพัดจัดการด้วยนะครับประเด็นนะก็คือระเบิดตึกเฉยๆไม่ได้นะครับเราต้องใช้ใบพัดเก็บให้หมดตึกเลยทีเดียวเชียวนะครับถึงจะได้ Achievement ตัวนี้มานะครับแหมก็ต้องลองเล่นดูนะเพราะว่าภาคใหม่ออกมามันอาจจะเล่นง่ายก็เป็นได้นั่นเองครับสำหรับถ้วยรางวัลต่อไปครับค่อนข้างที่จะหล่อเลยนะครับสำหรับถ้วยรางวัลนี้นะครับมีชื่อว่านักสืบของเมือง Vice City นั่นเองนะครับก็คือเราค้นหาแพ็กเกจลับนะให้ครบหนึ่งร้อยอันแล้วก็จะได้ Achievement ตัวนี้มาเลยนะครับนี่เลยนะมันก็จะเป็นถ้วยหรือว่าอะไรสักอย่างนะเป็นโถป่ะเป็นโถโบราณหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับนี่ก็คือไอ้เหลืองๆไม่ใช่ดิไอ้เขียวๆตัวนี้นะเขียวเหลืองนะส่วนอันต่อไปเขาก็จะเป็น trophy ของทอมมี่เลยนะครับแหมโคตรเท่นะครับก็คือเล่นเกมให้จบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเพราะว่าตัวนี้น่าจะยากนะเพราะว่าเราต้องทำให้หมดเลยทีเดียวเชียวเนาะมาต่อกันที่ถ้วยต่อไปครับก็จะเป็นสิ่งสำคัญของ Vice City นั่นเองนะครับอันนี้เป็นชื่อนะครับแหมก็เป็นโลโก้ Vice City เลยนะครับอันนี้ง่ายๆนะครับก็คือปลดล็อกความสำเร็จทั้งหมดนั่นเองนะครับนี่ก็คือถ้วย trophy ต่างๆให้ครบหมดเราถึงจะได้ตัวนี้มานะครับอันนี้แหละยากกว่าอันเมื่อกี้อีกนะครับมาต่อกันที่อันต่อไปครับอันนี้สายปล้นน่าจะชอบนะครับก็คือปล้นร้านค้าให้ครบสิบห้าล้านนั่นเองครับแหมอันต่อไปครับมาแบบรัวๆอีกแล้วก็จะเป็นอันใหม่ด้วยนะครับก็จะเป็นตราตำรวจนั่นเองนะก็คือสะสมดาวให้ครบห้าสิบดาวนะก็คือบวกไปเรื่อยๆแหละนะก็คือบางครั้งเราอาจจะลดบางครั้งอาจจะบวกนะครับแต่ว่าตัวเกมมันก็จะมีการสะสมแต้มไปเรื่อยๆนะครับถ้าครบห้าสิบดาวเมื่อไหร่นะครับเราก็จะได้ achievement ตัวนี้มาเลยนะครับสำหรับอันต่อไปครับก็ไม่รู้ว่ายากหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าเราเล่นเกมจบน่าจะได้ครบทุกชุดนะคิดว่านะครับก็คือใส่ชุดให้ครบทุกตัวในเกมนั่นเองนะครับก็จะมีชุดประมาณนี้แหละบางชุดนะครับเราก็เล่นในภารกิจนะมันก็จะมีมาให้อยู่แล้วนะครับบางชุดเราก็อาจจะต้องไปที่สถานที่นั้นๆนั่นเองนะครับอย่างเช่นชุดตำรวจนะเราก็เข้าไปในสถานีนะเราถึงจะสามารถที่จะใส่มันได้อะไรประมาณนั้นเนาะสำหรับอันต่อไปครับอันนี้ก็ค่อนข้างง่ายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับก็คือหาไอ้ความลับตัวนี้แหละนะครับไอ้แพ็กเกจลับเนี่ยให้ครบห้าสิบอันขึ้นไปนะครับก็จะได้รับถ้วยห้าสิบตัวนี้มาเลยนะครับแหมถ้วยต่อไปครับอันนี้เป็นอันใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็แค่ทำลายสินทรัพย์ในเมืองนะครับให้ครบ ห้าแสน เหรียญนะครับนี่ก็คล้ายๆกับอันเก่านะที่อธิบายมาก่อนหน้านี้นั่นเองเนาะมาที่อันต่อไปครับอันล่าสุดเลยนะครับก็คือ Headshot ห้ ห้าสิบ ตัวนะครับ หลายคนน่าจะชอบนะครับสำหรับตัวนี้นะ บอกได้เลยว่าโหดจัดโหดจัดนะครับ และยังไม่หมดครับยังมีอีกนะครับ อันใหม่ล่าสุดนะครับ ก็คือซื้อสินทรัพย์ให้หมดทั้งเกมนั่นเองนะครับ นอกจากบ้านแล้วนะครับ ก็จะมีพวกร้านค้าหรือว่าคลับเนาะเราต้องซื้อให้หมดนะครับ ถึงจะได้ Achievement ตัวนี้มานะครับ มาต่อกันที่ถ้วยรางวัลต่อไปครับ ก็จะเป็นลูกแอปเปิลสวยๆเลยนะครับ แต่ดูแล้วน่าจะเป็นลูกเชอร์รี่เนาะที่เขาเอาวางไว้บนเค้กนะ น่าจะใช่นะครับ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็คือแค่ทำภารกิจขายไอศครีมให้ผ่านนะครับ ก็จะได้ไอ้รูปเชอร์รี่ตัวนี้มาเลยนะครับสำหรับอันสุดท้ายครับ อันนี้โคตรเท่เลยนะครับ จะเป็นรูปยศสามแง่งนะครับ ก็คือในภารกิจ Sir Yes Sir นะครับ เราต้องขโมยรถถังในระหว่างภารกิจนั่นเองนะครับ ก็จะได้อันนี้มาเลยนะครับ ก็คือในภารกิจนี้จะมีรถถังที่มันขับมาหลายๆคันนะครับ เราต้องไปขโมยคันหนึ่งนะครับ เราก็จะได้ถ้วยรางวัลนี้มานั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครไม่ผ่านภารกิจไหนนะครับ ก็มาเม้นบอกใต้คลิปได้นะครับ หรือว่าถ้าใครรู้ก็มาช่วยตอบเพื่อนหน่อยแล้วกันนะครับ ช่วยๆกันเล่นนะครับสำหรับเกมนี้อ่ะโอเค ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHZ ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHZ นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม